บางท่านถามมาว่าช่างหนูครับช่างหนูคะตู้เย็นเดินคอมเดินและไม่เย็นคือได้เปลี่ยนรีเลย์ overload แล้วมันก็เหมือนเดิมครับช่างหนูขอย้ำอีกทีนะครับดูให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าถ้าเกิดคอมเดินนั้นมันไม่เกี่ยวกับรีเลย์หรือ overload นะครับผมถ้าจุดนั้นถ้าคอมเดินอยู่ไม่ต้องไปเปลี่ยนรีเลย์ overload ครับที่ถามช่างหนูว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนรีเลย์ overload แล้วมันก็ไม่เย็นเหมือนเดิมไม่ใช่นะครับผมคนละส่วนกันถ้าคอมเดินอยู่ไม่ต้องไปเปลี่ยนครับต้องส่งถ้าบ้านๆก็ส่งช่างตรวจเช็คนะครับผมถ้าคอมเดินอยู่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมก็ตรวจเช็คแบบช่างหนูกับตาดูหูฟังมือจับนี่แหละครับผมวิธีการตรวจเช็คของเราก็ต้องใช้จุด sense ของตัวเองมั่งให้ดูสังเกตว่าอาการของมันนี้เป็นยังไงยังไงง่ายๆก็ทำดูช่างหนูแล้ว ง่ายครับ ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คซ่อมตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ sharp นะครับผมเห็นครับ sharp นะครับผมอันนี้รุ่นของเขานี่ครับ SJ528EV นะครับผม 10.6 คิวฟุตนะครับผมมันเป็นตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ครับรับประกันคอมเพรสเซอร์10 ปีนะครับผมอาการของเขาที่มาซ่อมนี่เดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คพร้อมกันเขาบอกว่ามันไม่เย็นครับเขาบอกคอมเดินไม่เย็นพัดลมหมุนโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กดูกันนะครับผมทำตามขั้นตอนครับผมเรามาเสียบปลั๊กดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นตู้เย็นระบบอินเวอร์เตอร์ก็จริงครับแต่ใช้แผงควบคุมเขาเรียกอินเวอร์เตอร์แต่คอมนั้นเป็นคอมธรรมดาครับผมไม่ใช่คอมอินเวอร์เตอร์นะครับเติมน้ำยา134นะครับผมเห็นไหมครับเดี๋ยวเราละครับสักครู่ครับความเดินหรือเปล่า โอเคนะครับความเดินนะครับทีนี้เรามาจับดูคอยเย็นนะครับคอยเย็นไม่ถึงว่าท่อนี้ครับท่อที่ลมเป่ามาครับแบบบ้านๆบางคนไม่ก็ทราบว่าคอยร้อนเป็นยังไงครับ ท่อนี้ครับ ถ้ามันร้อนอุ่นๆขึ้นมาเรื่อยๆแสดงว่ามันต้องเย็นแต่นี่มันไม่มีความอุ่นไม่มีความร้อนขึ้นมานะครับความเดินนะครับหลังมือแตะดูนะครับคอมก็จะเดินเบานะดูครับผมนี่ครับเดินนะครับผม ไม่มีอีกสักพักทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาที10 นาทีก็ได้ถ้าคนที่ว่าบ้านๆตรวจเช็คดูก่อนว่าหรือช่างใหม่ทิ้งไว้สัก5 นาทีนะครับผมแต่เดี๋ยวถ้ามันจะเย็นนะครับมันก็จะอุ่นขึ้นมาทันทีแล้วก็ค่อยร้อนขึ้นมาเรื่อยๆแต่ในดูอาการแล้วท่าทางจะเป็นแบบที่เขาเจ้าของก็บอกว่าไม่เย็นครับผมคอมเดินถูกต้องนะครับคงไม่มีแววนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพัดลมนะครับว่าหมุนตามที่เขาบอกหรือเปล่าครับผม ด้านบนนะครับ นี่ เสียงพัดลมเดินครับเสียงหึ่งๆครับแต่นี่ครับผมปกติครับการปรับของเขาไม่ถูกต้องนะครับ ธรรมดาครับถ้ามันไม่เย็นเขาต้องเร่งสุดเขาเข้าใจว่ามันไม่เย็นเขาต้องเร่งไว้ก่อนมันตามหลักจริงปรับไปถูกต้องก็ต้องไปไงครับเอาไว้เลข2เลข1ขีดขีด2ขีดเหลือนิดหน่อยดีครับลมจะได้เป่าลงล่างนะครับ คือวิธีการปรับนั้นไปปรับอย่างนี้มันจะเย็นเฉพาะด้านบนนะครับด้านล่างไม่เย็นนะครับผมต้องปรับแบบ balance แบบนี้ครับเอาไว้เหลือแค่2ขีดหรือเหลือท้ายสุดเลยก็ได้อย่างนี้ครับเหลือขีดเดียวก็ได้โอเคครับ ดูคลิปช่างหนูเราคุ้มครับมี2อย่างครบทั้ง two in one นะครับผมได้ความรู้ครับผมไฟติดปกตินะครับเห็นไหมครับตรงปรับครับปรับไปถูกต้องแล้วครับผม ปรับไปกึ่งกลางก็ได้ เป็นแบบนี้ครับ ของยี่ห้อ sharp อินเวอร์เตอร์นะครับผมโอเคทีนี้เรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับลองจับดูอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่มีความอุ่นไม่มีอะไรก็เย็นเหมือนเดิมโอเคครับถอดปลั๊กครับผม เดี๋ยวหนูจะพาตรวจเช็คครับไปพร้อมกันเลยนะครับ หมับกลับไปครับก็ถอดไอกระบะทิ้งน้ำนี่ก่อนนะครับผมเอาออกนะครับ นี่ครับอันนี้มัน เขาทำไม่แช่น้ำเขามีห่อหุ้มอยู่ครับเพื่อมันก็ช่วยให้น้ำที่ละลายออกมานั้นแห้งไวด้วยนะครับและอย่างความเย็นจะดีขึ้นจะเย็นได้ไวขึ้นนะครับผมมีเหตุผลก่อนนะครับโอ้ <coughs> นี่ครับวิธีการซ่อมตรวจเช็คก็อิเล็กทรอนิกส์มันก็ใช้ส่วนประกอบของจิตสัมผัสนะครับผมและต้องสัมผัสยังไงครับตาดูครับจมูกดมกลิ่นหูไว้ฟังนะครับผมมือไว้จับดูว่าร้อนว่าตรงนี้ร้อนหรือไม่ร้อนครับผมแต่เจ้าหนูเห็นแล้วครับ ว่าอะไรครับตรงนี้ครับ นี่ครับมันเป็นคราบน้ำมันนะครับผมเห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับมันมีคราบน้ำมันมาตามนี้ตามเส้นเมือกเลยครับนี่ครับโอเคนะครับดูก็รู้แล้วครับแสดงว่ามีการรั่วที่ท่อนี้แล้วครับนี่ครับคราบน้ำมันทั้งนั้นเลยครับผมไม่ใช่คราบน้ำนะครับนี่ครับมันรั่วครับผม เพราะว่าตรงนี้จุดนี้มันจะรั่วบ่อยนะครับผมว่ามันแช่น้ำอยู่นะครับเห็นแล้วก็อย่างนี้ก็ไม่ยากครับผมช่างจะพาทำนะครับอันดับแรกเราตัดระบบน้ำยานี่ก่อนนะครับผมแต่คิดว่าคงจะไม่มีแล้วครับคงจะรั่วนี้หมดนะครับก็ใช้ใบมีดตัดแหละครับหรือใช้ครีมหักก็ได้มือผมไม่มันแปบเลยครับเห็นไหมครับ มันเป็นน้ำมันของการรั่วซึมตรงนี้ครับผม รั่วซึมมาจากคอยร้อนอย่างนี้วิธีการซ่อมก็ไม่ยากนะครับผมแบบช่างใหม่ช่างเก่าก็รู้อยู่แล้วถ้าช่างใหม่ก็ตัดต่อท่อนะครับผมดูนะครับน้ำมันน่าจะไม่เหลือนะครับผมแต่อย่าประมาทนะครับห่างๆไว้ก่อนนะครับอย่าพยายามสัมผัสนะครับน้ำยามันก็มีผล ต่อร่างกายเหมือนกันนะครับผมต่อผิวหนังเรา มันเป็นไปได้นะครับ เสียงมีฟี่หน่อยเดียวครับผมฮะมีลมเบาๆเข้าแผ่วๆนะครับผมแสดงว่าน้ำยาเนี่ยมันรั่วซึมหมดแล้วมันนานพอสมควรมันก็เลยหมดนะครับต่อไปทำไงครับตัดนี้ครับ ตัดนี้แล้วท่อคอยร้อนนี่เลยครับตัดออกเลยครับผม ก็ไม่ยากครับอาการนี้ ถ้าเราเห็นเลยแบบช่างหนูว่า ตาไว้ดูหูฟังมือจับเนี่ยนะครับ เราเห็นตรงนี้มีราคาน้ำมันเยิ้มๆมาใช่ครับผมเป็นการรั่วซึมนิดเดียวครับรั่วแบบตาบด แต่ถ้าเราไม่ตัดต่อตรงนี้ จะแวกเติมน้ำยา ล้างระบบมันก็ได้นะครับผมมันเราจะไม่รู้ครับว่ามันรั่วเพราะว่ามันเป็นการรั่วซึมอย่างน้อยมากนะครับผมมันน้อย ก็เติมน้ำยาไปก็จะใช้ได้ประมาณไม่ถึงอาทิตย์เต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่งนะครับผมถ้ารั่วแบบตาบดแบบนี้ ก็เย็นครับ ไปไม่กี่วันครับมันก็จะคิดถึงเราครับกลับมาหาเรา ทำให้เราเสียชื่อได้นะครับผม ทำอะไรต้องตรวจเช็คให้เรียบร้อย แต่ถ้าเราเห็นอย่างนี้แล้ว 100% ครับ เนี่ยครับมันรั่วซึมได้เนี่ยครับเป็นภาพเบื้องน้ำมันนี่ไม่ใช่น้ำนะครับผมถ้าน้ำมันจะไม่อยู่ในปั่นนี้ ครับผม มันจะช่วงนี้ถ้ามากกว่า ครับผมทำไงครับตอนนี้ครับต่อเลยครับผม เราก็หาเส้นท่อนะครับอ๋อนี่มีพอดีครับนี่ครับแล้วตัดท่อที่เรามีอยู่นะครับผมตัดต่อไม่ต้องยาวเท่าไหร่เอาประมาณนี้ ครับผมแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับก็มีแล้วใส่ไปเลยนะครับผมต่ออย่างนี้หมับเข้าไปนะครับอาจจะโค้งสักหน่อยก็ได้ดัดสักนิดนึงดัดเป็นรูปตัวยูออกไปเลยครับผมนั่นนะครับทำแบบว่าลักษณะเป็นหลอดยานัดเลยก็ได้นะครับผม ดัดไปเลยนะครับท่อค่อนข้างจะหนานะครับผมหมับไปเลยนะครับ ดึงออกมาหน่อยลากหัวออกมาหน่อยครับเพราะว่าสะดวกในการเชื่อมนะครับผมนะครับเดี๋ยวหาแผ่นรองนะครับใช้ไฟเป่าเชื่อมเลยนะครับผมนะครับก็แผ่นรองนี่พวกหนูก็ตัดไปช่องพี่ประตูเดียวนะครับผมครับผมแล้วแต่ภูมิปัญญาครับผมทำวิธีใดได้ก็ได้ครับผมเอาแผ่นที่ว่าไม่ไหม้ไฟนะครับผมแต่ผมใช้จากแผ่นช่องฟิตประตูเดียวนะครับตัดมานะครับเอามาลองกันอะไรครับกันไฟนะครับว่าโดนทำให้ตู้เย็นเสียหายได้นะครับผมเดี๋ยวท่านหนูจะลองไว้ก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับผมทีนี้ก็ทำการเชื่อมเลยครับ ใจเย็นครับต้องใจเย็นไว้ก่อน ครับผมเชื่อมนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนก็ใจเย็นครับ ต้องดูนะครับระวังนะครับมันโดน เสียหายได้ครับดูปลายไฟไปนะครับเพราะไฟนี้มันแรงที่ปลายนะครับ ไม่ใช่แรงที่กกนะครับผม ไม่ใช่ตามัวจะดูจุดที่จะเชื่อมแต่ปลายไฟมันทำลายสร้างความเสียหายของตู้เย็นได้นะครับผม ให้แน่นอนครับการเชื่อมสำคัญสุดนะครับผมโอเคนะครับ ต่อไปก็เอานี่เลยครับต้องพร้อมกันตรงนี้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดัน เอา สอนนี่ออกครับผม หาแล้วครับอุปกรณ์ ครีมครับ นี่ครับเตรียมสอนไว้แล้วครับก็อย่าลืมถอดนี้ด้วยนะครับบางท่านลืมไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันร้อนแล้วยางมันก็จะเสียหายได้นะครับผมมันก็ลักษณะมันก็เหมือนสอนจุ๊บมอไซค์นะครับ เนี่ยครับเราเอานี้ออกก่อนนะครับถ้าเราเชื่อมไปเวลาเชื่อมปุ๊บมันร้อน อันนี้เสียหายได้นะครับผมวางไปก่อนครับ บางครั้งช่างหนูทำก็ยังไม่จัดเตรียมก็ทำตามช่างหนูไปเลยนะครับผมหาไปหมดเลยครับ ครับเอาด้านในออกก่อนครับ ขอโทษครับ เอาตรงนี้ออกก่อนครับเพื่อ เอาตรงคอยร้อนนี่ไอคอยเย็นนี่ออกครับผม เอาออกแล้วรันคอมดูแล้วครับ ให้น้ำมันออกก่อน เดี๋ยวเราจะรู้ว่าน้ำมันขึ้นเยอะขึ้นน้อยนะครับผม แต่การรั่วท่อคอยร้อนนี่น้ำมันขึ้นมันก็จะไม่ค่อยจะมีนะครับผม ก็จะโชคดีหน่อยนะครับ ใจเย็นครับทำไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ใส่สอนนี่ไปนะครับ ครับผม ก็ไวเลยครับไม่ไวมือจับเดี๋ยวว่าถึงว่ามือจับได้ไงครับ ถ้าทำช้ามันก็ร้อนครับผม นี่ครับการเชื่อมต้องมั่นใจครับต้องแน่นอนครับผมต้องใจเย็นไว้ก่อนนะครับอีกสักพักหนึ่งรอให้ท่อนี้ท่อดูดนี้หรือท่อแรงดันนี่ครับมันจะ ลดความเย็นลงก่อนเราถึงจะค่อยเสียบคอมแล้วก็เราก็จับได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวทีนี้เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กคอมเดินนะครับผมหมับเข้าไปครับ เห็นไหมครับคอมเดินแล้วครับ คอมนี้บางท่านบอกว่าถ้าเปิดท่อแล้วมันมีเสียงดังตอนใส่ไปแล้วมันเงียบเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมคอมเสียงดังไม่ใช่ครับถ้าเราเปิดท่อนี้ออกเสียงจะดังครับ เหมือนเมื่อสักครู่ที่เราเสียบดูตอนแรกมันเราจะไม่ได้ยินนะครับใช้วิธีสัมผัสเราแตะอย่างนี้มันจะสั่นดืดๆครับผมอันนี้คอมนี้ยังดีครับผม 100% เลยครับผม บีบนี่ดูครับ บีบดูครับผมบีบตื้อๆมือไว้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งไปละมันนะครับผมประมาณสัก 10-20 วิแล้วก็ค่อยละครับผม เขาเรียกรัน เราจะดูว่ามีน้ำมันขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันขึ้นถือว่าโชคดีครับผมคือต้องการแว็กเติมน้ำยาได้เลยนะครับผมก็แล้วแต่ช่างนะครับผมบางช่าง จะล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้แต่สามารถถ้าล้างได้ก็ดีนะครับผมแต่ช่างหนูดูแล้วอาการนี้ ช่างหนูไม่ล้างนะครับผมตัวนี้สำหรับอาการแบบนี้ นี่ครับมันไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมันฟุ้งออกมา เป็นน้ำหยดย้อยมาเลยไม่ได้นะครับผมนั้นต้องล้างนะครับผม ดูคลิปช่างหนูคุ้มครับอาการตัวนี้คือง่ายครับผมเราเห็นโลรั่วเห็นการรั่วซึมทันทีครับมันจะมีคราบน้ำมันออกมาให้เราเห็นนะครับ เห็นไหมครับคอมรันขึ้นแล้วเพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันจะเร่งคอมขึ้นมา เห็นไหมครับไม่มีน้ำมันนะครับผมคอมอินเวอร์เตอร์ของมันก็ทำงานทีแรกมันก็จะช้าครับผมมันค่อยๆเพิ่มกำลังแรงลมแรงไฟของแรงดันของคอมขึ้นมานะครับผมจะค่อยๆแรงขึ้นมาเรื่อยๆแต่คอมตัวนี้ไม่ใช่คอมอินเวอร์เตอร์นะครับแต่ระบบอินเวอร์เตอร์ ครับผมอย่างนี้แรงครับใช้ได้โอเคครับถอดปลั๊กครับผมก็ถือว่าโชคดีไปครับ อย่างนี้ช่างหนูไม่ล้างนะครับผมถ้าเกิดมีน้ำมันพุ่งพรวดออกมา ถ้าบีบอย่างนี้พุ่งมาต้องล้างครับผม ง่ายๆเดี๋ยวช่างหนูต่อก่อนครับต่อให้เรียบร้อยก่อน ลองนะครับ สำคัญที่สุดคือการเชื่อมครับผม ตู้เย็นครับเชื่อมแล้วก็ล้างระบบนี่แหละครับผม ถ้าเชื่อมไม่เรียบร้อย ใช้ไฟไม่เป็น แรงไป อ่อนไปก็ไม่ได้แรงไปก็จะเป็นตามดนะครับ ตามดหมายถึงอะไรครับก็จะทำให้เราซึมได้นะครับผม นี่ครับแล้วก็ใส่สอนนี้เข้าไป อย่าลืมใส่สอนนะครับไม่ใช่ว่าเติมยาเสร็จไปปลดออกน้ำยาพุ่งออกมาได้ครับผม เดี๋ยวต้องเกิดต้องการปิดระบบอีกแบบปิดหัวปิดท้ายนะครับผมปิดหัวครับ ใส่สอนเสร็จก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการแว็กเติมน้ำยานะครับผมนี่ช่างหนูทำให้ดูเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าคลิปช่างหนูนั้นดูและคุ้มนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวใครมาสลับสายซะแล้วครับผมก็ทำอยู่คนเดียวนะครับแสดงเอาไปใช้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไปสลับสายกันซะแล้วครับไปคว้าอันตัวสลับมาพอดีนะครับผมก็เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะทำไมสายช่างหนูสีอะไรกันแน่สายอะไรตรงไหนนะครับผมไม่รู้ นะครับผม ก็เลยครับสีน้ำเงินใส่เข้าไปนี่นะครับผมก็มีอยู่ 2-3 คลิปนะครับผมวิธีการแว็กระบบเติมน้ำยาของหนูครับแต่อันนี้เดี๋ยวช่างหนูจะทำให้ดูครบทุกอย่างเลยนะครับผมก็บอกแบบอย่างว่าครับคุ้มครับดูคลิปช่างหนูทำมาแล้วก็เดี๋ยวจะเติมน้ำยาให้ดูนะครับผมแว็กเติมน้ำยาให้เลยนะครับเสียบปลั๊กนะครับผมแว็กกัม นะครับสีแดง อันกลางนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ใส่ที่แว็กกัมนะครับผมกลางนะครับ เราจะทำ3เส้นพร้อมกันก็ได้เดี๋ยวบางท่านอาจจะงงนะครับผมจะใส่ถังน้ำยาทีเดียวก็ได้แต่ช่างหนูจะทำแบบว่าไม่ให้งงไม่สับสนนะครับง่ายๆนะครับผมสีเหลืองนี้เรายังไม่ต้องใช้ก็ได้เราไม่ใช้ครับเราใช้สำหรับวัดแรงดันได้แรงดันสูงนะครับปล่อยเลยครับถ้าจะทำแบบสำเร็จแบบช่างหนูที่ทำให้ดูซะก่อนนี้แว็กใส่ถังน้ำยาพร้อมกันเลยก็สีเหลืองนี้ไปอยู่ที่แว็กกัมสลับกันง่ายๆนะครับผมคือต่อพร้อมกันเลยคือแว็กเสร็จก็ไม่ต้องถอดสายจากแว็กเครื่องแว็กนี้ก็เปิดน้ำยาเติมได้เลยแบบนั้นครับมีครับช่างหนูทำให้ดูอยู่นะครับผมต่อไปก็เปิดเครื่องนะครับเครื่องแว็กนะครับผม หมับเข้าไปครับ เปิดเครื่องแว็กก็หมุนนี่ครับหมุนขึ้นครับหมุนออกตัวนะครับ <coughs> มันจะ ลงมาสุดยันเลยครับเลยนิดๆครับผม จะเป๊ะเลยอาจจะเลยแล้วไม่เป๊ะนะครับเลยมาหน่อยนะครับผมมันจะเยื้องกันนิดหนึ่ง นั่นคือสมบูรณ์แน่นอนครับ เช็คสายก็ต้องให้แน่นนะครับ เราจะแว็กทิ้งไว้ประมาณ10นาทีครับผมใช้เวลาแว็กก็ตีสักคร่าวๆเอา10นาทีก็ได้ครับผมใหญ่ต่ำเห็นไหมครับมันจะเลยมานิดๆเลยจากเส้นสีเขียวนะครับ เลยศูนย์นิดนึงครับว่าศูนย์ประหลอดนะครับครับผมแล้วเราจะแว็กทิ้งไว้10นาทีนะครับ ครับผมกันนี้ครับแว็กไว้10นาทีแล้วละครับผมก็กว่าแหละผมหยุดเอาไว้แต่ตอนปิดขั้นตอนปิดคือเราปิดนี้ก่อนเลยครับแล้วหยุด ครับแล้วปิดปั๊บเทแวกัมมับปิดตรงนี้ปิดสวิตช์นะครับสวิตช์แวกัมปั๊บปิดก่อนครับแล้วก็ปิดแล้วก็หยุดทิ้งไว้10 นาทีนะครับ ดูครับสังเกตดูว่าเข็มมันลบ30ประหลอดมันไม่ถอยกลับมันจะเลยมานิดนึงครับผมจะทิ้งไว้20-30 นาทีก็ได้ถ้ามันไม่ตีกลับนั่นคือว่ามันไม่รั่วซึมแต่ถ้ามันตีกลับต้องค้นหารอยรั่วมันต้องมีครับผมตรวจเช็คของช่างหนูมีครับวิธีการตรวจเช็คหารอยรั่วก็ยังมีนะครับต่อไปอันดับต่อไปก็เป็นการเติมน้ำยานะครับผมก็นำสายจากนี้ไปกั้มนะครับเส้นนี้ครับผม ออกไปเลยครับถอดออกไปแล้วก็นำมาใส่นี่ที่ถังน้ำยาครับผม ครับผมใส่น้ำยาแล้วก็เปิดน้ำยาครับทวนเข็มนาฬิกา มับเข้าไปรอบสองรอบครับผมพอครับสองรอบก็พอแล้วก็ตอนนี้เราสายเส้นนี้เราถอดไปแล้วอากาศมันเข้าได้ เส้นชลาแว็กนะครับ ก็ต้องคลายนี่ครับคลายตรงกลางคลายหน่อยครับให้ดังฟี่นะครับเนี่ยครับ แล้วก็ปิดครับผม แค่นี้นะครับแต่แล้วก็ เปิดตัวนี้ครับ หมุนออกตัวนะครับผมเปิดครับ เปิดน้ำยาเข้าไป เสียงคอมจะดังฟิ้งนะครับสังเกตดูครับได้ยินเสียงไหมครับ ดังฟิ้ง ครับผมเดี๋ยวฟังจนเสียงหายไปนะครับ เริ่มเบาแล้วครับ โอเคปิดครับผม ปิดหมับเข้าไปครับนี่ต่อไปก็ดับต่อไปก็คือเสียบปลั๊กครับผมให้คอมเดินนะครับ เสียบไปเลยครับ หมับเข้าไป สักพักครับคอมจะเดิน เห็นไหมครับคอมเดินแล้วครับ คอมเดินแล้วน้ำยามันก็จะลงมาเลยครับเข็มจะลงมาแสดงว่ามันกินน้ำยาแล้วครับผม ครับทำแล้วใจเย็นครับอย่าไปใจร้อนเติมน้ำยานั้นต้องใจเย็นครับ เห็นไหมครับเข็มจะค่อยๆลงมา ครับผมเห็นไหมครับ ต่อไปเติมเข้าไปครับ นับด้วยใจครับ1 ถึง 5 2 3 4 5แล้วก็ปิดครับ อย่านานนะครับนานน้ำยา <coughs> น้ำยามันจะเยอะ ครับผมเดี๋ยวมันจะเกินเลยเถิดไป ต้องใจเย็นนะครับ ตอนนี้รอสักพักหนึ่ง และเข็มมันจะดันขึ้นมาด้านบนครับผมมันจะเร่งกลับขึ้นกลับบนวืดหนึ่ง ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าน้ำยาจะพอไม่พอครับผม ถ้าเข็มมันลงมานี่ลงมาแมบหมดนี่ นั่นคือระบบตันนะครับ โอเคครับเติมต่อไปนะครับ2 3 4 5แล้วปิดครับ แล้วหยุดก่อนพับ ต้องใจเย็นนะครับวิธีการเติมน้ำยา ใจร้อนจะไม่ได้ สีหยุดพักไประยะหนึ่งครับผม เดี๋ยวน้ำยาคงที่ชุบเข็มจะดันขึ้นด้านบน รอสักครู่นะครับ ถ้าเข็มลงมานี่ที่หนูบอกคือระบบตันแน่นอนครับอันนี้เข็มไม่ลงก็จะขึ้นแล้วนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง ถ้าประตูเดียวจะไวมากครับผมเผลอเติมครั้งเดียวเปิดรอบเดียวก็ รอบที่สองก็ใช้ได้เลยประตูเดียวครับน้ำยามันจะน้อยแต่ครับของตัวนี้มันก็ปริมาณน้ำยามันมีด้านหลังครับโชคดีหน่อยนะครับ นี่นะครับ90 กรัมนะครับผม134เห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า90 กรัมนะครับ เห็นตัวเลขครับ มันจะบอกด้านหลังบางยี่ห้อมันจะบอกที่ด้านหน้าเราต้องไปเปิดประตูดูนะครับผม โอเคเปิดเข้าไปครับ แสดงยังไม่พอครับ ปิดครับมับ สักพักครับอย่าใจร้อนน่าจะพอเพราะว่าเดี๋ยวก็เข็มก็อยู่เสมอนี้ได้ มันต่ำลงนิดนึงนิดได้ครับผมแต่ถ้าลงมาเกือบครึ่งกลางไม่ได้ครับผม รอให้น้ำยาเรียบตัวนะครับใจร้อนไม่ได้นะครับผม ครับผมเติมหน่อยครับ ปิดครับผม ครับทีนี้เรามาจับนี่ดูครับคอยร้อนนะครับผม นี่ครับร้อนครับร้อนจีเลยครับผม มันจะ ค่อนข้างอุณหภูมิจะสูงกันร้อนแบบว่าอุ่นคือร้อนอะประมาณ ก็น่ากลัวจะ80-90 องศาเหมือนกันนะครับผมร้อนนะครับผม นั่นครับ เราหยุดไปก่อนระดับนี้เพราะเข็มไม่ลงนี่แสดงว่าปลอดภัยแล้วครับไม่มีระบบไม่มีตัน นะครับผมไม่ตันไม่รั่ว ครับผมถ้ารั่วนะครับเข็มจะลงไปเรื่อยๆไม่ถึงขนาดลบ30 ประหลอดลงไปเรื่อยถึงกลางแสดงรั่วแต่ถ้าลบมาถึง30 ประหลอดนี้รั่วครับต้องค้นหาระบบรั่วโอเคอย่างนี้ ทิ้งใจเย็นไว้ก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวเข็มก็ตีขึ้นมานะครับผมขึ้นมาหน่อยนะครับผม ครับผมก็แค่นั้น คือระดับนี้พอครับเราไม่ให้เข็มตกมามากกว่านี้ ครับด้านหลังนี่นะครับโอ้โหร้อนน่าดูครับผม ครับแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าเกิดระบบมันนิ่งชุบ เราทิ้งมาสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับแล้วเราก็ ปิดนี้ถังน้ำยานะครับ ปิดนี้ก่อนครับปิดตามเข็มนาฬิกานะครับผม มับเข้าไปแต่อย่าลืมบางทีไปลืมไม่ปิดไม่เปิดนี่ก็ปล่อยปูดออกมาครับวิธีปล่อยนี้ ไอ้ที่น้ำยาที่ค้างสายนี้ เราเปิดนี่เลยครับให้มันกินมาให้หมดนะครับผมเสียดายมั้งครับแน่ครับมันจะเด้งปักเห็นไหมครับแล้วปิดครับแค่นั้นเองครับ แล้วก็เปิดแล้วก็คลายออก มาไหวหน่อยนะครับไม่มีตกค้างนะครับเงียบครับพอเราไล่ออกไปเมื่อกี้เข้าไปแล้วครับผม ก็แค่นั้นเองครับแค่นี้ นี่เราทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้เราก็ปลดออกไม่มีอะไรครับก็ปลดออกก็คลายออกเลยครับเราใส่สอนไปแล้วหมุนฟึดฟึดฟึดออกมาเลยแค่นั้นเอง มันจะกลัวว่าน้ำยาจะโดนมือเปื้อนอะไรไม่ใช่ไปถึงขนาดนั้นครับผมก็คลายไว้เฉยมันจะดักฟิเดียวแค่นั้นนะครับมันติดสอนอยู่ นะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับดูคลิปช่างหนูแล้วคุ้ม ครับผมเขาเรียกว่า 2 in 1 3 in 1 เลยครับผมตรวจเช็คหารอยรั่วแบบว่ามีตรงไหนตรงไหนแล้วก็เติมน้ำยาเสร็จเรียบร้อยถ้าใครดูคลิปช่างหนูแล้วคุ้มครับผมก็อย่างที่ว่านะครับความรู้มีอยู่ทุกคนแล้วครับ มันขึ้นอยู่ที่ว่ามันจะรู้มากรู้น้อยครับผมถ้าเรารู้จักค้นคว้าหาความรู้ที่ช่างหนูย้ำทุกอย่างตลอดมานะครับผมก็จะรู้แล้วด้วยการศึกษาเองนะครับแล้วมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆเขาเรียกต้องพัฒนานะครับผมพูดง่ายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับ ก็แค่นั้นเองครับจบหมับเข้าไป อย่างนี้ร้อนอย่างนี้เย็นแน่นอนครับผม โอ้ร้อนค่อนข้างจะร้อนร้อนค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมันจะคลายไปเรื่อยๆครับผมก็ร้อนประมาณหนึ่งแหละครับผมอย่าไปตกใจนะครับ แน่นอน